ตลาดหุ้นเวียดนามได้ทรุดตัวลงกว่า 36% นับตั้งแต่ต้นปีนี้ ส่งผลให้เวียดนามกลายเป็นตลาดหุ้นที่ปรับตัวย่ำแย่ที่สุดในโลก ขณะที่หุ้นกลุ่มธนาคารและอสังหาริมทรัพย์ดิ่งลงมากที่สุดเป็นผู้นำตลาด โดยนักลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามต่างรู้สึกถอดใจหลังจากหุ้นนั้นตกไม่หยุด ซึ่งเหงียนเบียน ครูสอนว่ายน้ำวัย 33 ปี กล่าวว่าเขารู้สึกแย่มาก ตลาดหุ้นตกแล้วตกอีก โดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ก็เลยตัดสินใจเลิกเล่นหุ้นนับตั้งแต่วันนี้ ซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่าความใฝ่ฝันของเบียนในการซื้ออพาร์ตเมนต์ในเมืองฮานอยนั้นได้สลายไปแล้ว หลังจากเงินที่ลงทุน 43,000 ดอลลาร์ในการเริ่มต้นเล่นหุ้นของเขาได้หายไปกว่า 40% ซึ่งในตลาดหุ้นเวียดนาม นักลงทุนรายย่อยครองวอลลุ่มซื้อขายมากถึง 85% ขณะที่ตลาดก็ดิ่งลงอย่างหนักในปีนี้ โดยได้รับผลกระทบจากปัจจัยต่างๆ ได้แก่สภาพคล่องที่ตึงตัว การที่รัฐบาลเข้าตรวจสอบการระดมทุนของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างเข้มงวด โดยได้มีการจับกุมตัวผู้บริหารของบริษัทหลายแห่ง และนอกจากนี้การดิ่งลงของตลาดยังมีสาเหตุจากการที่นักลงทุนถูกบังคับขายในการซื้อขายด้วยมาจิ้น การที่รัฐบาลเข้าตรวจสอบการระดมทุนของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างเข้มงวด โดยได้มีการจับกุมตัวผู้บริหารของบริษัทหลายแห่ง นอกจากนี้การดิ่งลงของตลาดยังมีสาเหตุจากการที่นักลงทุนถูกบังคับขายในการซื้อขายด้วยมาจิ้น ซึ่งเศรษฐกิจเวียดนามถูกกดดันจากปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูง รวมทั้งการก่อหนี้จำนวนมาก โดยฮาไฮดัง โบรกเกอร์วัย 26 ปี ซึ่งดูแลบัญชีลูกค้าจำนวนเกือบ 200 ราย ได้เปิดเผยว่าลูกค้าของเขาประมาณ 80-90% ต่างก็ขาดทุนจากการเล่นหุ้น โดยเขากล่าวว่าเมื่อ 1-2 ปีก่อน แทบจะไม่ต้องเชิญคนเข้ามาเปิดบัญชีหุ้น แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ลูกค้ารายย่อยเปิดบัญชีใหม่เพียง 96,290 ราย ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 และลดลงเป็นเดือนที่ 5 ติดต่อกัน หลังจากที่เคยพุ่งแตะระดับ 476,000 รายในเดือนพฤษภาคม ส่วนวอลลุ่มการซื้อขายเฉลี่ยในตลาดหุ้นโฮจิมินห์เหลือเพียง 436 ล้านดอลลาร์ต่อวันในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยเป็นการลดลงจาก 761 ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ช่วงต้นปี ซึ่งอย่างไรก็ดีท่ามกลางภาวะทรุดตัวของตลาด นักลงทุนต่างชาติมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะทยอยเก็บหุ้นเวียดนาม เนื่องจากมีค่า PE ratio เพียง 8.3 เท่า ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี 2555 โดยรายงานของบลูมเบิร์กเปิดเผยว่านักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อสุทธิหุ้นเวียดนาม 315 ล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน หลังจากขายสุทธิในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมและนอกจากนี้ยังมีเอกสารของรัฐบาลที่รอยเตอร์ได้เห็นพบว่าในร่างแผนพลังงานฉบับแก้ไขเวียดนามได้เพิ่มเป้าหมายการใช้พลังงานจากถ่านหินสำหรับปี 2030 ขณะที่เป้าหมายการใช้พลังงานหมุนเวียนถูกปรับลดขนาดลง ความเคลื่อนไหวที่ส่งผลกระทบต่อโครงการระดมทุนเพื่อพลังงานสะอาดของประเทศร่ำรวย ซึ่งร่างแผนพลังงานฉบับปรับปรุงล่าสุดลงวันที่ 11 พฤศจิกายน และเผยแพร่โดยกระทรวงอุตสาหกรรมของเวียดนาม มีขึ้นในขณะที่ผู้เจรจาด้านสภาพภูมิอากาศจากกลุ่ม G7 ล้มเหลวที่จะบรรลุข้อตกลงทางการเงินกับเวียดนามในการเป็นหุ้นส่วนการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เป็นธรรมที่การประชุมสุดยอดด้านสภาพภูมิอากาศ COP27 ที่สิ้นสุดลงในอียิปต์ซึ่งร่างแผนพลังงานฉบับล่าสุดเปลี่ยนเป้าหมายของร่างที่เพิ่งเผยแพร่ไปเมื่อเดือนก่อนที่จะชะลอการเติบโตในการใช้ถ่านหินภายในสิ้นทศวรรษนี้ซึ่งการลดลงอย่างมีความหมายของกำลังการผลิตถ่านหินจะเกิดขึ้นในปี 2045 เท่านั้นโดยเวียดนามเป็นหนึ่งในผู้ใช้ถ่านหิน 20 อันดับแรกของโลกได้เห็นการถกเถียงยืดเยื้อในหมู่รัฐบาลต่างๆเกี่ยวกับแผนพัฒนาพลังงานสำหรับทศวรรษนี้และอาจมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในสัปดาห์และเดือนข้างหน้าซึ่งสิ่งนี้จะเพิ่มความซับซ้อนให้งานของผู้เจรจาด้านสภาพภูมิอากาศนำโดยนักการทูตของสหภาพยุโรปที่หวังจะบรรลุข้อตกลงกับเวียดนามในระหว่างการประชุมสุดยอดในกรุงบรัสเซลส์เดือนหน้าซึ่งภายใต้สถานการณ์ล่าสุดของรัฐบาลเวียดนามถ่านหินจะยังคงเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่สุดของประเทศไปจนถึงปี 2030 ด้วยกำลังผลิตติดตั้งมากกว่า 36 กิกะวัตต์และโรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งใหม่จำนวน 11 แห่งที่จะสร้างขึ้นในปีต่อๆไปซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 21 กิกะวัตต์ในปี 2020 และ 30 กิกะวัตต์ในปี 2025 ซึ่งอย่างไรก็ตามส่วนแบ่งกำลังการผลิตพลังงานถ่านหินจะลดลงเหลือน้อยกว่า 28% ภายในสิ้นทศวรรษจาก 34% ในปี 2020 ซึ่งร่างแผนพลังงานเดือนตุลาคมรัฐบาลเวียดนามได้ตั้งเป้าที่จะจำกัดการผลิตจากพลังงานถ่านหินอยู่ที่ประมาณ 30 กิกะวัตต์ภายในสิ้นทศวรรษตามเอกสารที่รอยเตอร์ได้เห็นซึ่งการใช้ถ่านหินเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกนับตั้งแต่การรุกรานยูเครนของรัสเซียในปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ยังส่งผลให้ราคาเชื้อเพลิงฟอสซิลพุ่งสูงโดยการผลิตพลังงานหมุนเวียนที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในตอนนี้ตั้งเป้าให้เพิ่มขึ้นเพียง 21 กิกะวัตต์ภายในปี 2030 ในแผนฉบับล่าสุดเทียบกับร่างแผนเดือนตุลาคมที่ตั้งเป้าให้เพิ่มขึ้น 26-39 กิกะวัตต์ แต่อย่างไรก็ตามการเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ คาดว่าจะอยู่ในช่วงกลางศตวรรษ ด้วยกำลังผลิตติดตั้งมากกว่า 200 กิกะวัตต์ของโรงไฟฟ้าพลังงานลมแสงอาทิตย์และไฮโดรเจน ซึ่งตัวเลขนี้ยังไม่รวมพลังน้ำที่เป็นแหล่งพลังงานหลักดั้งเดิมในเวียดนาม โดยพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมพัฒนาขึ้นเร็วมากในเวียดนาม และสิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาเนื่องจากโครงข่ายพลังงานของประเทศมีจำกัด ซึ่งเอกสารนั้นได้ระบุเอาไว้ โดยภายในปี 2050 ถ่านหินจะไม่เป็นส่วนหนึ่งในแผนพลังงานผสมผสานของเวียดนามอีกต่อไป ในขณะที่ก๊าซและก๊าซธรรมชาติเหลวจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยเป็น 44 กิกะวัตต์ โดยการปล่อยคาร์บอนของเวียดนามคาดว่าจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ด้วยประเทศที่มีประชากร 100 ล้านคนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เว้นแต่ประเทศจะเปลี่ยนไปใช้พลังงานหมุนเวียนและแหล่งพลังงานอื่นๆที่ก่อมลพิษน้อยกว่าโดยเร็ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ของสหภาพยุโรปและผู้เจรจาของชาติตะวันตกอื่นๆ หวังให้เวียดนามเป็นประเทศที่ 2 ที่ตกลงเกี่ยวกับแผนการระดมทุนเพื่อเร่งการลดการใช้ถ่านหิน หลังข้อตกลงคล้ายกันนี้บรรลุกับแอฟริกาใต้เมื่อปีก่อน ซึ่งสหภาพยุโรปที่เป็นผู้นำการเจรจาในนามของกลุ่มประเทศ G7 ร่วมกับอังกฤษได้พิจารณาข้อตกลงที่เป็นไปได้ที่การประชุมสุดยอด COP27 ตามที่ระบุในเอกสารภายในที่รอยเตอร์ได้เห็น แต่ชุดข้อเสนอที่ปรับปรุงใหม่มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นเงินกู้ล้มเหลวที่จะโน้มน้าวผู้เจรจาของเวียดนามที่แหล่งข่าวการทูตและอุตสาหกรรมระบุว่าเวียดนามต้องการเงินช่วยเหลือมากขึ้นและควบคุมวิธีการเบิกจ่ายทุนมากขึ้นในขณะที่เวียดนามนั้นยังไม่มีความคืบหน้าแต่อินโดนีเซียก้าวไปสู่การประกาศข้อตกลงกับประเทศร่ำรวยเกี่ยวกับการระดมทุนสำหรับการเปลี่ยนจากถ่านหินที่การประชุมสุดยอด G20 ในบาหลีโดยอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สหภาพยุโรปก็ได้กำหนดเป้าหมายใหม่สำหรับข้อตกลงกับเวียดนามที่การประชุมสุดยอดกับสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่กรุงบรัสเซลส์ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงินรวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อและข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจอย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ